สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงนะฮะแต่งซิ่งทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะฮะช่องที่จะทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดงเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อทักทายผมได้เช่นเคยคือทางแฟนเพจ Facebook นะฮะอัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับกับวันนี้นะฮะภารกิจของผมคือการส่งมอบรถยนต์ที่สำคัญเคสนี้นะครับ อายุของผู้เช่าซื้อท่านนี้ อายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นนะครับ กับเคสนี้ฮะก็ขอบอกนิดนึงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้า เป็นรถคันแรกของเขานะครับ แล้วก็เป็นรถที่ใช้ในครอบครัวด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ ยินดีกับเขาด้วยนะฮะที่ทำสำเร็จตามเงื่อนไขที่คุยกันไว้นะครับก่อนอื่นต้องอธิบายนิดนึงครับสำหรับเคสนี้นะครับ ลูกค้า อยู่แถวบางปูนะครับทำงานโรงงานอยู่แถวบางปู ดูผมมาทางช่องทางนะครับYouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ลองถามผมดูว่า อยากได้รถ1คัน เพราะว่าตอนนี้ ตัวลูกค้าเองมีลูก1คนนะฮะแล้วก็ภรรยาต้องการที่จะรถนี้ก็คือไว้ใช้งานนะครับ ใช้ เดินทางด้วยแล้วก็ใช้ในครอบครัวด้วย ก็ลองถามผมดูว่า ตัวเขาสามารถออก ได้ในเงื่อนไขได้แบบไหนบ้างนะครับ ก็ลองคุยรายละเอียดกัน ก็ลองยื่นดาวที่ 10% ดูนะครับ ใช้เงินออกรถ 29,000 ขั้นแรกนะฮะขั้นแรกก็คือ ยื่นที่ 10% ก่อน พอยื่นเสร็จปุ๊บ ไฟแนนซ์ขอบอกว่าขอปรับดาวเป็นที่ 15% เพื่อให้ค่างวดที่ทำเรื่องถูกลงนะฮะ ก็เลยต้องแจ้งลูกค้าว่าโดนปรับดาวนะครับ แต่ลูกค้าก็ยืนยันว่าโอเคผมอยากได้นะครับ ก็เพิ่มดาวไปที่ 59,000 นะครับ แล้วก็ค่างวดก็จะถูกลงมานะครับ ส่วนรายละเอียดค่างวดเดี๋ยวผมจะแปะด้านล่างนะครับ ว่าคันนี้ลูกค้า จ่ายค่างวดเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่จัดผ่านตามเงื่อนไข และที่สำคัญก็คือลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเอง แล้วก็เลือกโปรโมชั่นที่ทางผมได้นำเสนอก็คือเป็นโปรก็คือใช้ ก็คือโปรจอ Android นะฮะลูกค้าติดจอ Android ก็คือตามโปรโมชั่น ก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับกับคันนี้ที่ลูกค้าออกแบบเองนะครับ กับรุ่น Space Cab 1.9S สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะฮะและที่สำคัญก็ บรรยากาศวันที่เป็นลูกค้ามารับมอบวันนั้นโอ้โห มาเต็มเลยฮะมากันทั้งครอบครัวนะฮะ10 กว่าคนเยอะมากนะครับอย่าไปชมนะครับกับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นนะครับ ที่อบอุ่นมากนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็คือเป็นรถคันแรกของเขานะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องมาเต็มหมดเลยฮะ มาแสดงความยินดีกับเขานะฮะก็คืออายุ 21 ปีก็สามารถเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงได้แบบลูกค้าท่านนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะกับรถคันนี้ สำหรับคันนี้นะฮะ Space Cab 1.9S สีบรอนซ์เงินคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีไม่แพ้กันเลยนะครับ รถมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะฮะสำหรับรุ่นนี้ สำหรับคันนี้การตกแต่งก็ ลูกค้าใส่ ล้อ TE 37หยอดแดงนะครับ รัดด้วยยาง 255 นะครับ 5518 แล้วก็กดหน้าลงมา 1 นิ้วนะครับคันนี้ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันครับ 255 55 18นะฮะ แล้วก็กดหลังลงมา 2 นิ้วนะครับ นี่ฮะ หน้า 1 นิ้วหลัง 2 นิ้ว นี่คือสเต็ปคือทรงของรถคันนี้นะครับ คือรถแบบนี้ก็คือแต่งเพื่อการใช้งานนะครับ สเต็ปแบบนี้ เน้นการขับขี่ที่ สบายนิดนึงนะครับ แล้วก็การ control รถค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะรถไม่เตี้ยมากนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ไม่มีค้ำหลบป้ายนะครับ เพราะว่าหนึ่ง <laughs> ลูกค้า ติด จอนะครับ ก็คือต้องติดตั้งกล้องมองหลังนะฮะเนี่ยฮะ คันนี้ก็คือติดตั้งจอ Android นะครับ ตามโปรนะฮะโปรก็คือโปร จอ Android ลูกค้าก็ได้เลือกโปรนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมกระบะ liner เข้ามานะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ นี่ฮะ ด้านในก็จะมีอุปกรณ์ มีวัดบูธให้1ตัวนะครับ ตามโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ จอ Android 10 นิ้วนะครับ ที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวนะฮะเน้นใช้งาน นำรถไปใช้แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีเครื่องเสียงมีอะไรให้ ชมระหว่างเดินทางนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าจบตามโปรโมชั่นนะครับ 59,000 บาทนะครับ อีกแล้วนะฮะคันนี้ ก็รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมารับรถแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับสำหรับรายละเอียดค่างวดคันนี้เดี๋ยวแปะไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ซับไว้ให้นะครับ ว่าค่างวดคันนี้เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผมพบกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ